ค่ะ เราจะมาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางกันนะคะ การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางมีด้วยกัน 4 แบบ คือ one to one one to many many to one และ many to many ค่ะ ซึ่ง one to one และ many to one จะใช้วิธีการจอย ส่วน one to many และ many to many จะใช้วิธีการ relate ค่ะ แล้วเราจะมาทำการจอยกันนะคะ โดยเริ่มต้นที่ไปที่ Add Data ค่ะ เลือกข้อมูลเป็นของปราจีนบุรีนะคะ หาโฟลเดอร์คำว่า soilgrp ค่ะ และเลือก soilgrp.shape และ soilcode.dbf ค่ะ จะได้ข้อมูลออกมาดังภาพนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปเราจะเปิด Open Attribute นะคะ ที่คำว่า soilgrp ค่ะ และให้เราเลือกคลุมตาราง soilgrp นะคะ แล้วจากนั้นให้ไปที่ Table Option เลือก Join and Relate และ Join ค่ะ จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ในช่องที่ 1 และ 3 ให้เราเลือกเป็น Soil ID ค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคค่ะ เราจะได้ตารางซึ่งเป็นกลุ่มชุดดินขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วจากนั้นให้เราไปคลิกขวาที่ Soil GRP ค่ะ เลือก Data Export Data ค่ะ ให้เราเลือกที่ Save ค่ะ จากนั้นให้กดโอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นกระบวนการทางสถิตินะคะ ให้เราเลือกชั้นข้อมูลขึ้นมาใหม่ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ชั้นข้อมูลของชลบุรีนะคะ ให้เราเปิด Open Attribute ขึ้นมาก่อนค่ะ และคลิกเลือกหัวตารางที่เราต้องการนะคะ จากนั้นให้คลิกขวา เลือก Statistics ค่ะ แล้วเราจะได้ข้อมูลของชลบุรีซึ่งเป็นความถี่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปจะเป็นการสร้างกราฟนะคะ ให้เราคลิกที่ Table Option Create Graph ค่ะ ซึ่ง Value Field ให้เราเลือกเป็น Area ส่วน X Field ให้เราเลือกเป็น Arm Code ค่ะ ให้เรากด Next ซึ่งช่อง Title เราสามารถตั้งชื่อได้นะคะ จากนั้นให้เรากด Finish ค่ะ และเราก็จะได้กราฟขึ้นมาดังนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการสร้างรายงานค่ะ ให้เราคลิกที่ Table Option ค่ะ เลือก Report และ Create Report ค่ะ ในช่อง Field ให้เราเลือกข้อมูลที่เราต้องการจะสร้างเป็น Report นะคะ โดยการคลิกที่ข้อมูลนั้นและกด drop down ค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วให้กด Next ค่ะ แล้วจากนั้นให้กด Finish ค่ะ แล้วเราก็จะได้หน้าต่าง Report หรือรายงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ขอจบการทำวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ